นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่าปัจจุบันสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่เริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาปริมาณน้ำทางตอนบนรวมถึงปริมาณฝนในพื้นที่ลดลงอย่างต่อเนื่องส่งผลให้มีการปรับลดการระบายน้ำผ่านเขื่อนส่วนสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำชีมูลปริมาณน้ำจากทางตอนบนเริ่มลดลงเช่นเดียวกันส่งผลให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำสายหลักและสายรองบางแห่งลดลงอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามกรมชลประทานจะพิจารณาการระบายน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ควบคู่ไปกับการเก็บกักน้ำไว้ให้ได้มากที่สุดเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งสำหรับพื้นที่ภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด เนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางและตอนล่างตลอดช่วงทำให้ภาคใต้นั้นยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งจึงได้กำชับให้โครงการชลประทานในพื้นที่เตรียมพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตาม สิบสาม มาตรการรับมือฤดูฝนปี หกห้า ที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติกำหนดอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมให้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนล่วงหน้าเพื่อให้สามารถรับมือได้ทันทีลดผลกระทบที่จะเกิดกับประชาชนให้ได้มากที่สุด
สถานการณ์น้ำในวันนี้เนี่ย เห็นว่าทางแม่น้ำปิงนะครับก็ลดอย่างต่อเนื่อง แม่น้ำน่านก็เช่นกันครับก็ลดอย่างต่อเนื่อง ทีนี้มาดูที่เขื่อนเจ้าพระยาครับวันนี้จะเห็นว่าเรามีการปรับลดการระบายเนี่ย เหลือประมาณสัก สองพันสองร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ นั่นก็เห็นว่าเป็นเป็นเป็นแนวแนวโน้มของสถานการณ์นี้ที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเราคาดการณ์ว่าในการในการที่จะปรับลดการระบายให้ต่ำลงกว่า สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ
อธิบดีกรมชลประทานยังกล่าวต่ออีกว่า นอกจากนี้ยังได้กำชับโครงการชลประทานทุกแห่งสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง พร้อมวางแผนช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วด้วยการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่น้ำท่วมขัง รวมไปถึงการตรวจสอบความมั่นคงของอาคารชลประทานและระบบส่งน้ำให้สามารถใช้งานได้ในสภาพที่สมบูรณ์เพื่อให้สามารถใช้งานและส่งน้ำให้เกษตรกรได้เพาะปลูกตามความต้องการ
หลังจากนี้เนี่ย ก็คือแผนกันในการฟื้นฟูในการฟื้นฟูหลังจากที่เราปรับลดการระบายที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลงมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่จังหวัดชัยนาทนะครับสิงห์บุรีอ่างทองเจนว่า ทีมชลประทานนะครับเรามีการจัด เครื่องไม้เครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแมคโครขนาดเล็กหรือว่าเครื่องสูบน้ำและโดยเฉพาะในพื้นที่ขังในพื้นที่น้ำท่วมขังที่ระบายออกไม่ได้เนี่ยเราก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับได้ช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาจะเห็นว่าในหลายๆพื้นที่วันนี้นะครับ น้ำแห้งเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยส่วนที่ยังลึกๆอยู่เนี่ยที่ที่น้ำท่วมโดยเฉพาะข้างล่างทุ่งเจ้าเจ็ดทุ่งผาไข่ตรงนี้นะครับเราก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะเพิ่มประสิทธิภาพของการระบาย นั่นก็แปลว่า ในการปรับลดเพื่อให้ลดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนเนี่ยให้มากที่สุดนะครับนี่คือสิ่งที่กรมชลประทานได้ดำเนินการ
สำหรับพื้นที่ที่ต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้านหรือโทรสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์